Zombie Apocalypse.
ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ กับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game ฮ่าฮ่าฮ่าวู้ฮู้กลับมาอีกแล้วนะครับผมวู้ฮู้ ก็ วันนี้ก็เข้ามาเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ ซึ่งผมมีศึกที่ยังค้างอยู่นะครับแล้วคิดว่า มันน่าจะใกล้จะจบแล้วป่ะ <laughs> ไม่มั่นใจนะครับขอเก็บเหรียญเก็บอะไรก่อนนะครับผมวู้ฮู้ โอเค ก็เหรียญจอนผมก็ใกล้แล้วขอผมเปิดการ์ดหน่อยนะไหนๆก็ไหนๆนะครับ โอ้ได้สิ่งปลูกสร้างแต่ถ้าได้เหรียญเขียวก็โอเคนะแบงค์เขียวแบงค์เขียวไม่ใช่เหรียญเขียวเฮ้ย โชว์ทำไมไม่โชว์เฮ้ยเยสสิ <laughs> ไม่ต้องโชว์แล้วนะครับเพราะว่าไม่มีปัญญาซื้อ <laughs> ขอดูโฆษณาหน่อยนะครับผมผมก็กลับมาแล้วนะครับผมดูซิว่าเปิดผมจะได้อะไรมั่งอุ้ยอาหารนี่แหละสิ่งที่อยากได้ อาหารผมมีล้านหกนะตอนนี้ก็เหลือแค่ล้านฝ่าๆแล้วนะครับเพราะว่าผมก็อย่างที่บอกอะ <laughs> เอาไปลุยเละพูดง่ายๆนะครับ อีโวตัวนู้นนี่ตัวนี้นะครับก็ ผมยังฟักตัวน้ำอยู่นะครับนี่เอาไว้สู้ในศึกหน้านะครับ ไปเราต้องลุยกันแล้วมั้ง Cat of the Titan <laughs> Cat of the Champion นะครับมาลุย <laughs> เขาให้อะไรวะอยากจะรู้ <laughs> การ์ดเงินนะครับ <laughs> ขออีกสักทีนะครับมา โอ้โหพลังโจมตีมันมากมายนะครับผมก็จะเอาไป3ตัวเลยเอาไปคมเอาไปคมเอาไปคมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอ้ยอันนี้ไม่น่าไหวนะ ก็เอ้ยผิดเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้นะครับแล้วก็เอาน้ำไปสักตัวหนึ่งเอาน้ำที่มันแบบว่าอุ้ยไม่ไหวตัวนี้ไม่ไหวแน่เอสลอตไปละกัน พอจะไหวอยู่นะครับลุย 10,000 ชนะ <laughs> แต่3 รุม 2นี่มันน่าจะชนะนะครับ เก็บ stack อย่างเดียวตัวแรกนะครับเพื่อทุกคน มาเลย โจมตี2เราก็ไม่ตายเข้ามา2เลยนะครับ แข่งจัดจัดโอเค เพื่อการ์ดเงินของเรานะครับต้องยอมเสียสละเจ้าตัวน่ารำคาญไปก่อน <laughs> มาเลยใส่เข้ามาเราพร้อมที่จะตายแล้วเอ้ยมันเปลี่ยนตัวว่า เราพร้อมที่จะนอนหงายแล้วแสดงว่าเจ้าตัวน่ารำคาญก็ยังอยู่นะครับผมก็จะเปลี่ยนตัวนะครับเพราะว่าลด damage มันลงนะครับ ไม่งั้นไม่ไหวจริงๆมันโจมตี1ก็พอนะครับ เฮ้ยมันป้องกัน1อ่ะโอ้โหลูกแก้วลูกแก้ว มันมี3นะครับถ้ามัน3นี่ผม ใกล้เคียงที่จะไปเลยนะครับ <laughs> ไปแน่เลยว่ะโอ้ยโจมตี3ไปแล้วนะครับไปไหมไปเรียบร้อยนะครับผม หงุดหงิดจิตใจทีนี้แม่งต้องใช้ stack เยอะเลยนะครับในการที่จะล้มนะครับ1 2 3 4ต้องใช้ถึง4เลยนะครับแล้วเก็บไว้ตัวสุดท้ายนะครับ อย่างนี้ก็ล้มได้แน่ๆงามก็ให้นี่ ยังไง3-2มันก็ได้เปรียบจัดๆอยู่แล้วแต่ turn หน้านี่สิ <laughs> มันสู้3ทีเลยใช่ไหมตะเกียมา โอ้โหโจมตี2ยังอยู่นะครับ มา ตัวนี้เกทั้งวันแล้วนะครับวันนี้ จัดไปอย่าให้เสียโลกไม่ตายไปเลย งาม งับก็ให้นี่นะ โหยจมูกมันเลย <laughs> เรียบร้อยเป็นไงล่ะได้อาละวาดแล้วใช่ไหมโอเค อ่ะวันนี้มันเก๋ผมมาทั้งวันเลยนะจะบอกให้ <laughs> เป็นเด็กโอ้โหเด็กเกเรวันนี้อ่ะ เหลืออีก2อุ้ยเจอทีเล็กด้วยว่ะชิบหายแล้ว อุ้ย เจอของแข่งเลยอะไทแรนโนไททันนะครับต้องน้ำหมดเลยว่ะเดี๋ยวก่อนผมก็จะระดมน้ำไปให้เต็มที่เลยนะครับก็จะเอาน้ำตัวนี้ไป1ตัว แล้วก็เอาน้ำตัวนี้ไป1ตัว <laughs> แล้วก็จะเอา เอ้ยไม่ได้เลยฟอร์มน่ารักเราต้องมาแล้ว <laughs> จาก part ที่แล้วนะครับที่ผมได้อีโวมันถึงร่างสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้มาเก็บ stack ก่อนนะโอเคนี่ขนาดลด damage มาแล้วนะยังเหลือ83เลยนะครับ โจมตี2ผมยังไม่ลงแน่มาเลย โหตัวใหญ่จะจัดเลย <laughs> ชักกลัวมันเหมือนกันนะตัวมันใหญ่จะจัดเลยนะครับ มา ดูข่ามันซะก่อนดิ โคตรล้ำสับกันกำยำเลยอ่ะพูดตรงเลยนะอ้าวอย่างนี้ก็ได้สิโหได้เก็บ stack นะครับโจมตี2โอ้มันรู้ชะตากรรมนะมันป้องกัน2นะครับมา งงเลยดิงงเลยดิโจมตีมาดิ เฮ้ยโจมตี3ไปแล้วนะครับเงียบ เรียบร้อย <laughs> แต่ต้องขอบอกลาก่อนทีเล็กนะ ลาก่อนเจ้าตัวน้อย อุ้ยต้องโจมตียัน4เลยเหรอ มา <laughs> ไปเถอะงำเรียบร้อยนะครับ เฮ้ยโอ้ย4มันก็ล้มเราได้นะตัวนี้อุ้ยยังสวยอ่ะอยากได้จัดๆเลยอ่ะ <laughs> โอ้โห ยังไม่มีโอกาสที่จะได้นะครับ มาผมไม่เอามันไว้แล้วเปลี่ยนตัวไหม อยากดูท่าไม่ตายตัวนี้ไหมเปลี่ยนตัวหน่อยนะครับอยากดูท่าไม่ตายกันไหม <laughs> อู้สียังสวยอะจาก part ที่แล้วนะครับผมก็ได้โวมันมางับก็ให้เป็นไงแล้วมัวแต่งงความสวยที่ท่า ไม่ทันระวังตัวเรียบร้อยเปิดก่อนได้เปรียบ ผมก็ได้ดีเอ็นเออีกแล้วโอ้โหสิ่งที่อยากได้เลยยกสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ต้องมีน้ำ เฮ้ยเดี๋ยว มีอะไรจะเปิดไหมเฮ้ยมันจะเปิดอีก1 ชั่วโมงอะ เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันเพราะว่า คลิปนี้ก็ลงพรุ่งนี้อยู่แล้วแหละแต่ว่าก็กลางวันพรุ่งนี้นะเผื่อผมว่างนะเฮ้ยดีเนแดงอะ นี่แหละสิ่งที่อยากได้ <laughs> อยากได้อันเนี้ยคาโปสุคัตนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไป ผสมกับ ไดโนเสาร์ไฮบริดของผมนะครับจะได้เป็นร่างสุดท้ายไง โอ้ยพรุ่งนี้เปิดเยอะมากเลยมีอันนี้1อันนะครับแล้วก็ การ์ดน้ำโอเค แล้วเอ้ย อันนี้ต้องสู้ในน้ำแล้วว่ะ ต้องเก็บสะสมไดโนเสาร์แล้วว่ะไดโนเสาร์น้ำนะครับ มีสิทธิ์ได้สู้อันนี้1วัน1วัน อันนี้ก็อีก1 ชั่วโมงอะ อะไรวะเนี่ยจะจัดกันทั้งนั้นแต่อันนี้สู้ไม่ได้อยู่แล้วครับต้องเลเวล30นะสู้ปลดล็อกตัวละครนะ สามอันหลังเนี่ยผมยังเปิดไม่ได้แน่นอนเพราะเลเวล30 40กับ60นะครับ Cat of the Cat of the Champion ก่อนดีฝ่านะครับ ก็จะเอาตัวน้ำที่มันแข็งหน่อยแล้วกัน <laughs> การ์ดทองขนองเดชของผมนะครับแล้วก็ กินพืชนี่ มันเยอะมันค่อนข้างเยอะมันมีเยอะไปหมดอ่ะ แต่ผมยังไม่มีกินพืชระดับพระกาฬเลยนะเห็นไหมยังไม่มีเลยครับ ผมอยากจะเปิดได้การ์ดกินพืชที่มันแบบ มันต้องระดับพระกาฬแล้วอ่ะวันนี้ โอเค อยากเปิดได้กินพืชระดับพระกาฬนะครับการ์ดทองนะ เพราะว่าไม่มีเลยเห็นไหม <laughs> โอ้ยเลือด517เลยเหรอ นี่มึงเวล22เอง เฮ้ยนี่ก็จบโอ้ยโจมตี200ฟ้าชิบหายแล้ว เปลี่ยนตัวยังไวเสียทับ โอ้โหยังเหลือ80แน่ ไม่ไหวแล้วมั้งวันนี้ ดูสิการ์ดเงินนี่มันสุดๆเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเปลี่ยนตัวมันงับผมไปเลยนะเนี่ย ไปไหม ยังอยู่อ่ะ <laughs> ยังอยู่ยังอยู่โอเค มันน่าจะไม่เหลือ stack นะผมเดา แค่เดาเฉยๆนะ <laughs> ผมจะต้องโจมตีไหมโจมตี1 2 3แล้วการเก็บไว้ให้เพื่อน1นะครับอ้าว ไม่มี stack จริงด้วยโอ้ผมไม่ได้ดูเลยนะเนี่ยโอเค ขอโทษทีไม่ได้ตั้งใจอะขอโทษนะ <laughs> มา เทราโดดอนนะครับมาจิบหายแล้วโดนจิกแน่นอนโดนจิก2โอ้จิก3เลยอะ แงบก็ให้โอ้มันกลัวผมป้องกัน1ไง คอมมันคำนวณมาแล้วนะเพราะว่าผมมี stack 1นะ มี5เว้ย เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวตัวสุดท้ายสู้ไม่ได้ไงผมจะเก็บ stack ไว้นะครับโจมตี1บอมันเข้าแน่ๆนะครับผมก็ล้มมันได้เรื่องของเรื่องอ่ะแต่ว่าตัวสุดท้ายจะสู้ไม่ได้นะครับ มันมี4มันจะทำยังไง ไม่โจมตีถ้าไม่โจมตีก็เสร็จผมนะครับ โจมตี4มันคงไม่ป้องกัน4เฮ้ยป้องกัน4อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะแยบอย่างนี้นะครับถ้ามันไม่โจมตีเรานะ จะทำให้ดูนะครับ เฮ้ยโจมตี4เลยผมไปแล้วนะครับ เงียบเรียบร้อยแต่มันไม่เหลือ stack แล้วเสร็จผมแล้วทีนี้ <laughs> อุ้ยเหลือเลือด32เองว่ะ จิบหายแล้วโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะครับแล้วก็ โอ้มันไม่ไหวจริงๆต้องป้องกัน4เลย1 2 3 4นะครับแล้วก็เก็บไว้1แค่นี้ก็พอแล้วมาเลย เงียบ ยกสุดท้ายนี่มันเดือดจัดๆ <laughs> มาเลยโอ้ผมไม่มีกินพืชที่มันแบบ เฮ้ยมันไม่โจมสี่ด้วยอ่ะ แต่ถ้ามันอยากชนะผมนะผมคิดว่ามันป้องกัน2ถ้ามันป้องกัน2เฮ้ยป้องกัน2มันก็ ไม่ได้ว่ะแค่105นะครับ ไม่น่าถึงอ่ะ ถ้าโจมตีเข้า3นี่มันไม่น่าถึงอ่ะโจมตีไปเลย วัดกันโอ้ยป้องกัน4เลยอ่ะโอ้โหตายแล้วผมแพ้นะครับ บ้าไปแล้วโดนจิกโอ้โห ตาย <laughs> แพ้นะครับ แพ้เราก็ต้องยอมรับว่าแพ้นะครับโอ้โห แพ้ว่า ตายแล้วว่า <laughs> ทำยังไงดีวะเนี่ย ทีนี้คงต้องเอาจริงละมั้งเอาตัวนี้ไปเลยนะครับ ต้องโหดหน่อยแล้วต้องโหดหน่อยแล้ว แพ้นี่ต้องเอาจริงนะครับ กินพืชเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปรองรับอารมณ์ก่อน เฮ้ยไม่เอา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  <laughs> ของอย่างนี้มันมีเดือดกันได้นะครับผมจะเอาตัวนี้เลยแล้วก็ตัวนี้ <laughs> กดแม่งให้หมดเลยนะครับมา <laughs> กดทุก stage เป็นไงล่ะทีนี้ละมึง แม่ไม่ยอมให้การ์ดกูดีๆงุนงิดจิตใจ <laughs> เปลี่ยนตัวมาทำไม เฮ้ยโจมตีหนึ่งโอ้ยังไม่ไปยังอยู่โอเคเรียบร้อยมา แหมต้องให้พี่เอาจริงไม่ได้แล้วไง <laughs> มา อ่ะ โจมตีสองมันไปไหมไม่ไปนะผมจะเก็บ stack ไว้ก่อนโอเค มาใส่เข้ามา เฮ้ยโจมตีสองผมไม่ยังโยยังโยยังโย นึกว่าจะไปแล้วนะครับมา งับป้องกันได้มาโหแข่งจริงๆแข่งจัดๆนะครับ โจมตี3ไหมไม่โจมนะครับจะโจมตี4ไปเลยให้มันรู้มั้งว่าใครเป็นใครนะครับ เข้าหนึ่งก็ยังดีโอเค อ่ะตะกี้ผมก็ไปแล้วนะครับตายเรียบร้อยเลยนะครับ ผมก็จะโจมตี1 2ก็พอแล้วนะครับแล้วก็ป้องกัน1 2 2แล้วก็3นะครับแล้วก็เก็บไป3นะครับแค่นี้ก็คงพอไหว เงียบก็ให้เรียบร้อยโถ่เอ้ย เพลาโรดอนอีกแล้ว พลังโจมตีมันเยอะกว่าผมอีกอะเลือดก็เยอะฝ่านะครับ มันไม่โจมตี4ว่ะ ชิบหายแล้ว มันก็ยากที่จะเล่นนะครับ ผมจะโจมตี1 2 3 4 5เลย5เลยนะครับแล้วก็6เลยเก็บไว้1พอ ล้มได้แน่ ไม่ได้อะยังเหลือโอ้โหชิบหายแล้วผม ตายแน่นอนนะครับ โอ้ยแพ้ โจมตี1นะครับแล้วก็ ป้องกัน1 2 3นะครับเก็บไว้1มา ทีนี้แหละ <laughs> ตะกี้ก็ตายไปโอ้โห พลาดไปเลยนะครับ <laughs> ทีนี้ละเมิง ถ้าหลุดพลาดมาละชนะง่ายๆนะครับ โจมตี4เป็นไงล่ะ <laughs> เสร็จผมเลยนะครับ ขนาดเอาไดโนเสาร์มาเหนือแล้วนะเนี่ยแต่ว่า ชนะธาตุแค่ตัวเดียวนะครับลุย งับเขาฮะเรียบร้อยนะครับ <laughs> เอาแล้วชนะแล้ววู้ฮู้ Cat of the Champion ในที่สุดผมก็ได้การ์ดแล้ววู้ฮู้ได้แล้ว ตัวอะไรอ่ะ โอ้ย VELOCIRATOR ได้แล้ว <laughs> ในที่สุดก็ได้แล้วนะครับ นี่แหละที่กูต้องการ ทีนี้แหละ อินโดมินัสเล็กจะต้องเป็นของเรา <laughs> วู้ฮู้แจ๋วแจมโอ้โหได้ DNA แดงอีกเก็บสะสมไว้นะครับเพื่ออินโดมินัสเล็กของเรานะครับ <laughs> โอเค แจ๋วแจมอ่ะ ผมก็ไม่มีอะไรจะสู้แล้วนะครับหมดแล้วนะก็เหลือแค่ stage level นะครับแล้วก็เหลือ PVP นะครับซึ่ง PVP น้ำผมก็เปิดแล้วนะนี่ไงแต่ผมมีการ์ดแค่3ใบนะครับก็ไม่อยากจะสู้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าก็จะถนอมตัวไว้ก่อนละกัน นะ <laughs> ยังไงก็ จบคลิปแต่เพียงแค่นี้แล้วกันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ฝากกดอะไรดีอะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับถ้าใครชอบผมก็ฝากกดกระทืบ Subscribe ด้วยนะครับ สะอึกอยู่นั่นแหละสะอึกไม่เลิกนะครับที่ผมติดขัดคือผมสะอึกไม่เลิกนะครับ ถ้ายังไงก็ ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับ See you again ทุกคนนะครับแฟนด้ายังเล่นอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า